ខ្ញុំទៅ
อืม
នឹងអោយពន្លាបពន្លាបកូនចៅគ្រប់គ្រប់គ្នា
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เอานั่นเว้าโทรศัพท์ดูก็เลย เอาตีนยันปางงางเลยนั่นซ้ำนั่นล่ะ
อ๋อ
อืมตั้งแต่ปล่อยเลขนั่นไปเด้
ยันอีหลีรึยันเล่นนี่
ไอ้นี่ฝันบ่
ตั้งแต่ หืม
ฝันบ่
ฝันแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเขาถีบเล่าอีหลี
อืม
อืม
เอาเอาเจ้านี่ฝัน
เออ
แต่ว่าอ่าอ่าผัวเจ้านี่ว่าเจ้าถีบเหล้าอีหลี
เออ
อืม
แสดงว่าเจ้าแก่งผัวบ่เนี่ย
บ่บ่ได้แกล้งห้วยเขาสิฮู้เรื่อง
สวัสดีค่ะ
บ่
อืม
โอ้ มันก็ฝันใกล้ๆสิแจ้งแล้วเนาะ
ครับ
มันบ่ได้ฝันปึบฝันเลยเด้เพราะว่า
เอาเว่าเว่าให้มันเป็นรายละเอียดในความฝันคุณยาย
ฝันจั่งใดแหน่
ฝันจังไหนวะว่าว่าสู่ฟังใหม่ดู
ครับ
บอกก็ว่าฟันนั่งกินข้าวสี่คนเนาะ
เสียงรุนแรงได้
จักผู้ใดนำรถสองคนนั่นแต่คนมันก็แม่นเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆเนาะ
ชมจากที่ไหนบอกผมด้วยนะครับผม
ครับ
ชมจากที่ไหนบอกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สองคนก็นั่งอยู่นี่ก็ต่างคนต่างกินเนาะ
ครับ
แล้วผู้หนึ่งก็เว้ารบกวนกินกำลังแซ่บก็เว้าแต่โทรศัพท์อยู่หั่นแล้วก็มือหนึงก็เอามาสะกิดแต่เฮาสิศูนย์ที่บาดนี่คนกินกำลังกินข้าวแซ่บเนาะ
อืม
อ่า
ครับ
ตีนยันปางงางเลย
ว้
โอ้ยเป็นตาเรือตูน
ตาเรือตน
อันนี้อันนี้คือปล่อยตัวเลขแล้วเนาะ
ปล่อยตัวเลขแล้ว
อ๋อแล้วก็มาฝัน
แมนว่า โอ้ก็คิดเบิ่งว่าเลขจังไดก็ต้องเข้า
อืม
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 ต้องเข้าวันนี้มือมือหลังวันนี้ฝันแล้ววันนี้มัน ลงเลขแล้วเนาะลงเลขวันอังคารวันที่หยังบ่าวทีม
ครับ
จำบ่ได้วันที่
วันที่หยังหึ
สิบอหยังนี่แหละ
อืม
หึ
จำ
วัน
นั่นล่ะ
ไม่ได้
ต่องวดเลย
อืมก็เลยก็เลย ก็เลยเป็นมาเลยอยากไปแต่วัดวันนี้ก็เลยไปวัดพุ่น
ครับ
ไปเซิญปู่มาอยู่นำ
ผู้ใดครับ
อืม
กับปู่สวรรค์นั่นแหล้วเนาะ
ผู้สวรรค์ผู้สวง
อืม
แม่นหลวงปู่สวงอะแหละ
เอาเจ้าผ้าอ่าอาจารย์ลำ
ไปพุ่นล่ะ
ไปหอดวัดไผ่พัฒนาเลย
แมนก็ไปเฮ็ดบุญพร้อมเนาะไปสักการะเล่าแล้ว ก็เลยนั่งแนมแนมเบิ่งมันโอ้
แค่ทำ
ว่าหลวงปู่สิไปอยู่กับขาน้อย ก็เลยว่าตกลงแต่เว้าภาษาเพิ่นเด้บ่ได้เว้าภาษาเฮาเด้
อืม
อ่า
คันว่าเว้าภาษาทางเฮาคือคือสิเราฟังบ่ออก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่ประเทศกัมพูชาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทีแรกแล้วก็ ทีแรกแล้วสิมาอยู่นี่ ส่วนมากประเทศเรามันก็ช่วงนั้นกำลังรบเนาะ
ครับ
อืม
เราก็ตกน้ำแล้วรอดผู้เดียวเรามานั่น
อืม
คิดเบิ่งส่ำนี้ก็จบเขานี่ว่าเฮ้ยฮู้ได้จังใดบ่แม่ใหญ่นี่โอ้ยฮู้หมดละข้อยขี้คร้านเว้าซื่อๆนี่
อืม ฝันเห็นหลวงปู่สวงจั่งซี้บ่
เว้าภาษาเพิ่น แม่น
แล้วก็เว้าภาษาเขมรกับหลวงปู่สวง
แม่น
อ๋อ
ทีนี้แล้วแล้วมึกแต่ว่าเมื่อคืน
ครับ
เรามาเข้าฝันแล้วว่า
อืม
บ่ทายโยยอมเต้า
อืม
หนึ่งอ้อยเป็นเรียบเป็นเรียบโกนเจ้ากรบกรบเนี่ย
อืม
ไปให้ฟังหน่อย
บ่ทายยอเตยน้อยถ้ารูปเมียนหนึ่งอ้อยหนึ่งอ้อยเป็นเรียบกรบกรบเนี่ยน่ะ
เออ อ๋อ แปลเป็นไทยเด้อบัดเทื่อนี้
ไปเอา ผู้ใดฮู้จัก
ถ้าได้รูปเหมือน
กรุบกรุบคะเนีย
แมน
สิให้โชคลาภกับลูกหลานสู่สู่คน
แมน แมน
ไปแปลถือป่ะ
ถึก
อุ้ยเก่ง
เก่งแท้ <laughs> ตบมือให้ตบมือให้
โอ้
บ่ถ้ามาเยมันตรังจะมันเกิดเป็นเลบบาน
ถ้าได้รูปเหมือน
ถ้าเว้าบ่ซื่อ
อ๋อ
แมน
เว้าบ่ตรง
แมน
อืม
อีหยังตัวนั้น
มันเกิดเป็นเลบบาน
บ่ให้เลข
บ่ให้เป็นเลบ
บ่ให้เป็นเลยบ่ฟังบ่ออกตัวนี้
เออ
แปลบ่ได้
จั่งซั้นล่ะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
เราไปสื่อสารเลาเทื่อใดเราสิเว้าภาษาเขาบ่ต้องเราเว้าภาษาเราเราฟังบ่ออกดอก
อื
ฟังบ่ออก
มอ๋อ
นอกจากภาษาเพิ่น
อ๋ออาปู่สวงนี่โทษครับ ไอ้เราเราฟังลาวฟังสวยบ่ออก
บ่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 เศร้าเลย
เขมรอย่างเดียว
ฟังไทยหูเรื่องบ่หั่น
บ่
เอ้าลูกลูกศิษย์ลูกหาเราเด้
บ่เขาก็เว้าภาษาหลวงปู่น่ะล่ะ
ภาษาเขมร
แม่นก็เราเกิดกัมพูชาเนาะ
เข้าใจอยู่
เราบ่รู้ภาษาเราดอก
บ่
คันคนสมัยนี้รู้อยู่คันคนสมัยลาวจ้างก็บ่รู้เชื่อข้อยนี่
อืม ครับ
เอ้ยคันคนสมัยนี้รู้อยู่ เพราะว่าเขาเข้า
อืม
ถ้า
ประเทศไทยดุ
ถ้ารุ่นของปู่สวงนี่สิบ่เว้า
แม่นแม่นแม่น
สิฟัง สวยฟังเขมรเอ่อฟังสวยฟังลาวบ่ออกเลย
บ่บ่บ่นอกจากภาษาเพิ่น
ไทยก็บ่ออก นอกจากภาษาเขมรเพิ่น
อืม
แม่นขนาดสื่อสารพี่น้องเพิ่นอยู่เนาะคันเราเว้าภาษาลาวใส่ปึ๊บเออสะดะมันแจ้งแต่เหน่งเนาะ
อืม
อืม
ไปทางพู้นอีก
เจ้าเจ้าเคยไปไอ้ยายสวยเคยไปเห็นเราบ่นี่
โอ้ย มันน้อยโพด
มันน้อยโพด
ดีว่าข้อยสิบ่ตกภาษาภาษานั้น
ตั้ง
นะไปแล้วไปแล้วไปมาแล้ว
ยายสวยตั้งแต่ก่อนนี่เคยเห็นเคย เคยเห็นเลาหรือโต
อือฮึ
ยังตอนยังมีชีวิตอยู่เคยไปหาเลาบ่
ไป
เคยไปหาเลาอยู่
ไป
อ๋อ
ตอนนั้นเรามันเป็นอิหยังเนาะ เพราะว่าคนย่างดุเนาะเว้าตรงตรง
ครับ
อายุน้อยน้อยมันก็ย่างดุ
อืม
บัดนี้ก็ไปมีเสี่ยวอยู่ประเทศนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยเขาพาไปก็ไป
อืม
ไปเห็นหมดบ้านเลาก็ท่อมน้อยน้อยหนึ่งเนาะ แต่เลาก็บ่ทันเฒ่าปานใดเดะตอนช่วงนั้น
อืม
อืม
คันเราเว้าภาษาไทยใส่แล้วว่าเฮ้อนั่นน่ะมืดตึบคือเราว่านั่นล่ะ
มืดตึบ
อืม
คือข่อยฟังเขมรนี่แหละแม่นบ่
อืม
มืดตึบ
อืม
บัดนี้เขา เขาก็เลยให้เสี่ยวนั่นเว้าว่าอั่นถามว่าอั่นแม่เสี่ยวเพิ่นว่าเว้าภาษานี้ได้บ่ได้เบิด
อืม
บอกมาสิเว้าตอบ
อืม
เว้าได้อีหลี
ครับ
ก็นั่นล่ะ จึงเว้าตอบเนาะ
อืม
แต่กี้ยังอายุประมาณสิบสี่สิบสามสิบสี่พู้นล่ะไป
อืม
มันบ่แม่นเดี๋ยวนี้เดะบัดนี้ก็
เจ้าบ่อายุสิบสามสิบสี่
แม่น อายุสิบสามสิบสี่กำลังแรด
อืม
กำลังแรด
กำลังแรดไปทั่วเลย
กำลังแลดไปทัวเลย
แม่น
อืม
อีหลี
สมัยนั้นมันมีอยู่บ่แลดแลดสมัยเจ้า
โอ้ มันน้อยโพด สมัย สมัยอายุสิบสามสิบสี่สิบห้าปีข้อยบ่ได้เป็นผู้หญิง
อ้าว
ในจิตใจในโตนี่เป็นผู้ชาย
บ่
อืม
จิตใจเป็นผู้ชายหมดเลย
อืม
ตัดผมผู้ชาย
อืม
มันบ่ได้เป็นผู้หญิง
อื
คือว่าทอมก็แม่น
ม อืม สมัยสมัยเอิ้นทอม
แม่น แต่ว่าสมัยนี้เขาเอิ้นผู้หญิง เพราะว่าที่แรกเราว่าสิไปผ่าตัด เราก็ไปเอาเงินมาจากเขมรนั่นล่ะ
อ่า
ก็สิมาผ่าตัดเพศหญิงเป็นเพศชาย
ก็
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
บัดนี้พ่อแม่ได้ว่าลูกเอ้ยว่าเขาให้เกิดมาจั่งซี้ก็เอาจั่งซี้ซะ
อื
ก็เลยตกลงอยู่เนาะว่าอั่นที่แรกเราก็เว้าว่า
ม
โอ๊ย มันบ่อยากเป็นผู้บ่าวมันหลาย
อืม
เขาญาดกันเขาตีกันเราก็บ่แม่นขี้ร้ายเดะขนาดลูกสองคนก็ยังประกวดได้ที่หนึ่งอยู่เนาะ
เฮ้
อื
เอ
ม
ยบ่ธรรมดา
้ยเนาะ
อืม แล้วที่ที่ไปวัดเอ่อหลวงปู่สวงนี่ ไปสื่อสารกับหลวงปู่สวงคุณบ่
แม่น
อืม
ไปสืบสานเลย เขาก็เว้าภาษานี่ล่ะใส่มาเนาะ
ครับ
เขาก็เว้าตอบเขาไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่คุยกันนอกรอบนี่ยายสวยว่าสิปั้นรูปเหมือนหลวงปู่สวง
ปั่น ปั่น
สิเอามาวะท่านมาไว้นี่บ่
ไว้นี่แหละ
เพิ่นสิมาอยู่นี่บ่ว่าเรื่องจังได
เพิ่นสิมาอยู่ เพิ่นสิมาช่วยอยู่เลาว่า
อืม
ที่ไปสื่อสารกับเพิ่นนั่นน่ะ
เกะ บ่แม่นเขาเว้าจั่งซี้เนาะ ก็ถ้าคัน คันโกนเถอะบาน
อืม
มาดก็แต่จะจุย
ถ้าลูกถือได้เฮ็ดได้
แม่น
อาตมาก็สิซอย
แม่น แต่ให้พยายามตั้งสมาธิเอา นี่ล่ะ
ถืออิหยังครับ
หือ
ถืออิหยังเพิ่นให้ถืออิหยัง
เทพ เทพ
ถือเทพ
อืม
เทพ อย่างอื่นบ่เกี่ยวคือเทพอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็ ก็คือเทพ
ปู่เราบ่ได้ให้เลขมาแน่บ่ครับ
บ่ เลาบ่ให้ดอก
นึกว่าได้
เลาบ่ให้บ่ได้ถามเลข
โอ้น่าจะถามแน่
อืม
ฮ้วย
อุตส่าห์ไปฮอดพุ่นแล้ว
โอ๊ยเนาะ
ก็คือว่าฝันเห็นหลวงปู่สวงเนาะเพิ่นอยากให้เอาลูกเหมือนเพิ่นมาไว้อยู่นี่เนาะค่ะ
แม่น
บ่ได้ฝันไปอีหลี
เพิ่นอยากสิมาอยู่ ฮะ
แล้วไปอีหลี
ไปอีหลีตั่ว พากันไปกินข้าวอยู่ข้างหน้าพู้น
ไป
อืม
อืมไปได้จักมื้อแล้วนี่
อ๋อค่ะ
หือ
ไปได้จักมื้อ
ไปมื้อใดล่ะเฒ่ามื้อนั้นไปมื้อใดหือ
มื้อวานมื้อก่อน
โอ้ มื้อวานมื้อก่อน
อ๋อ
บัดนี้มื้อนี้ก็ว่าสิไปอีกอยู่ ไปวัดอื่น
อืม
อืม
เฮ็ดบุญ
อื เอ่อยายสวยหลังจากที่งวด งวดนี้เนาะว่างวดวันที่หนึ่งท่านว่ายายสวยเอ่อสื่อสารกับขอกับปูขาวอยู่หมองนี้
อืม
แม่น
เลขที่ใดก็คือสามโตหนึ่งเก้าสี่สองโตนี่คือเก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหั่นแหละ
ค่ะ
มันก็แม่นล่ะเนาะมันคือเก่า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
แล้วเลขเลขเลขอย่าลืมเลขคำนวณเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ครับ
เอาผม
ให้เอาปาก
ตัวอ่า
ได้แล้วบ่
กามาเขียนไว้อีกเนี่ย
เอา
เลขคำนวณ
ปากกา
เอา
ปากกามาเขียนเลขคำนวณเนี่ย
ผมให้แล้วลงแล้วบ่เลขคำนวณ
ยังยัง
เลขคำนวณมาเอาไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพู้น
ยังยังหมู่เฮาบ่ทันได้
บ่ทันได้ออกอากาศให้เขาซะบ่
ยังยังไปเอามาเนี่ย้
เอ ยบ่แม่นเขาว่าเอาเลขเขาเฮ็ดซะบ่บาดนี้
เอาปากกามาเนี่ย เลขคำนวณ
บ่าวที่มาเอาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพู้น
ผมลงแล้วยังเหรอ
ยังยัง
ยังบ่
โอ้ยเนาะ
บ่เห็น ผมกับบ่ทันได้มาเอานี่เอามือนี้เลยเอาพร้อมกันเลยเอา
บ่าวศักดิ์เขาลงมาลึงทึ่งทืดไปเบิดแล้วตั้งเลขคำนวณเลขหยังเลขฟันนั่นฟันข่อยก็ตีให้ไปแล้ว
เอาพร้อมกัน อืม
ความฝันก็ตีเลข
นี่ข่อยได้นี่ข่อยมานี่แหม
ว่าโอ๊ย
เอาตี้มือนี้ละเอา
อืม
ความฝันก็ตีให้แจ๋วเลย มือบ่าวซักมานั่น
อืม
นั่นน้ำบ่าวสามันคนละช่อง
ละ เออลังหมู่เจ้าอีก
เออ
อืมข่อยประท่านได้เลขฝันอยู่เลยนี่
นี่มาตี้มาตี้ให้นี่ตี้ล่ะ
หึ
ทั้งเบิดสู่ซ่องทั้งสี่ซ่องนี่
เอ
อืม
อเขาว่าเอาไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดยังอยู่อีกเนาะ
โอ้ย FC ก็สิว่าเจ้าเอาเลขผู้อื่นเขามาปล่อยให้ข่อยปล่อยดิเนี่ย
เอ้ยยังเขียนเลขวิ่งเบาที่เป็นผู้เอาใส่อันนั้นไปนั่น
มันงวดพูนงวดก้อนบุญ
บอกวันนี้ล่ะ เลขออกวันที่สิบหกแม่นบ่ล่ะ วันที่สิบเจ็ดเจ้ามาแม่นบ่ล่ะเอ้ยมาเถียงข่อยบ่ได้ดอก
ไหนอ่ะ
ว่า
เออ
เขียนเบิ่งบัดเทนี่สูตรคำนวณ
โอ้ยบ่าวที่ก็ได้
อ่ายังสิกระดักกระโดดเลยวะ
เจ้าของเขียนลายมือเจ้าของเองอยู่แม่น
นี่นะ
อืม
ก็ซ้ำนั่นตัว
อืม
อันนี้เพิ่มเลขฟันไปอีกตัวหนึ่งเด้อ
ตัวไหน
เพิ่มเลขข่อยฟันข่อยฟันมือเมียบ่าวซักมานั่น
เลขความฝันเอาไว้หลังศูนย์เก่า
หาสอง
ห้าสอง
นั่นล่ะข่อยตีได้หาสองซ้ำนั่นน่ะ เลขฟันอีก ฟันเออนี่มันฟันครั้งที่สองแมนอยู่
เอาใส่นี่
ฝันเอา
ได้ได้แล้วนั่นน่ะ
ก็เลยตีเลขไว้เลย
เดี๋ยวแล้วผ่าน
หาสองฝันเนี่ยเอาฝันเนี่ยจังหน่อยหนึ่ง
อันนี้เลขฝัน
ฝัน
ตัวนี้หน่อย
อืมเลขความฝัน
มันสิว่าแต่ฟันนะ
เลขฝันตัวนี้
เลขฝัน
ข่อยก็ยังบอกเบาที่อยู่เก่ากับศูนย์อาจสิมาน้ำกันได้นี่ว่า
เอาตัวนี้วงกลมไว้ให้แน่เลขสูตรคำนวณนี่
กลมเลยบาวที่
วงกลมไว้ให้แน่หน่อยหนึง
กลมตัวไหน
กลมศูนย์หากับอัน
เลขสูตรคำนวณเลขสูตรคำนวณ เขียนว่าเลขสูตรคำนวณเนี่ย
เก้าสี่แล้วก็ เก้าหาม้วนไปเลย
อืม อืม
ม้วนว่าวงกลมก็บ่ว่าม้วนเนาะโอ้มันสิไปทางประเทศ
อืม
กัมพูชาแล้วล่ะข่อยก็ได้
เก้าห้า
เลขสูตรคำนวณ
อืมม่วนเพิ่นว่า วงกลมเลยทีล่ะ
วงกลมตัวใด
มา
อ้าวเจ้าวงกลมเองโดด
อ่าวงกลมให้แน่
วงกลมให้เลย
เอาเด็ดๆเลย
อืม
โอ้ยแล้วแต่ปูเขาอันนี้ดอก
อ่าวงกลมคือเก้าสี่เก้าห้าศูนย์
อันนี้ตัวร่อง อันนี้เลขฝันกับร่องหมดคือเก่าล่ะ
อ๋อเลย
แต่มันมันก็มาเข้าเลข เลขลงทั้งหมดเนาะจัก
ครับ
จักสิวางใด
เจ้าถือว่าให้ FC เพิ่นเบิ่งนะ
อ่ะ
อืม
จักสิว่าจังใดเนาะเพราะว่ามันมาเข้ากันหมดเลย
อืม
อืมเออแต่เนี่ยเออเออเออเฮียให้มันหมดไป
พุ่นเฮียอีกแล้ว
มันออก
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ